อืม เอาค้าง อ้าวก็ โออยู่เกม Minecraft เองเนี่ยผมก็กดนี่ครับผมนะครับมันชนี้มีท่าทางแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> ว่าเราเขาถามว่าปกเอามายังไงใช่ป่ะอื่นเขาไม่มีอ่าผมไม่ได้โกงไม่ได้เสกไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะเนี่ยนี่เป็น skin ใหม่ผมนะอ่ะผมไม่ทำอะไรกันนะผมแค่ผมก็ไปผมมันก็มีให้อ่ะผมก็โหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ให้มาอย่างเงี้ยเลย นี่ก็ท่าโบกมือ โอเคนี่ skin ใหม่ผมนะอ่ะก็โอเคเฟี้ยวฟ้าพับเผือกอยู่ใช่เหรอวะไม่รู้ใช่ป่ะ <coughs> ถ้ามีเสียงให้ถ้ามีไอหรืออะไรจามก็ต้องขออภัยว่าไม่เป็นโควิดนะไม่เป็นโควิดไม่เป็นโควิดแค่ไอเฉย <coughs> นะกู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 พูดไม่ขาดคำเลยกูไอแหละ เอาเข้าไปเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงนะครับโอเค โอเคครับมาต่อเดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวมาครับหนึ่งจุดหกนั่นเองนะ เดี๋ยวไฟฟ้าคุมกูแปลกๆ ไม่เขาคุมกูแปลกๆว่ะ เออแปลกๆไม่เก็บผมไม่เคยผมผมผม โมเดิร์นก็ เอ้ยเดี๋ยวมันก็โมเดิร์นโมเดิร์นนั่นแหละแล้วมันก็มีให้ผมเลย โอเค น่าจะได้แล้วนะ โอ้โหช่างมันกูเก็บผ้าคลุมอยู่ <coughs> โอเคครับนี่ผมจะมารีวิวให้นะเพราะมีอะไรเพิ่มมาเยอะมากเลย อ่ะกูทิ้งกันเลยกูเกะกะ <coughs> อืมเวอร์ชันนี้มีหลายเวอร์ชันที่ผมที่ผมได้รีวิว อ่าเขาก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมา ใหม่นะ นิดนึงนิดนึงอะเยอะเลยแหละเฮีย อืมเอาของที่แบบที่เราจะเป็นไปได้อะ ว่าว่าเป็นของใหม่นะ <coughs> โอ้กูไม่สบายเดี๋ยวบอกค่อยรีวิวหลังนะ อ่าอย่างแรก คือ เวอร์ชันนี้อ่าเฮ้ยมันบีบแล้ว ทำไมมันแหลกจังวะ เนี่ยคือสู้แต่เพื่อนผมเจอแต่หมู่บ้านนี่ผมไม่ได้ใส่ซีนะ ผมก็บอกว่าจะหมู่บ้านแล้วไง ไม่เสียอะไรเข้าต้องขออภัยด้วยนะโอ้โหนี่หมู่บ้านร้างเลยด้วย โอเคนี่หมู่บ้านร้างนะ โอเคถ้าผมเดินไปเดินมาเจอซากปราสาทก็ก็ก็น่าจะดีนะโอ้ย อืมก็ดีนะเจอซากปราสาท <coughs> รู้แล้วได้ที่ผมเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยรีวิวนะไอ้ล็อกสุดท้ายเดี๋ยวผมค่อยรีวิว ผมหาของหนึ่ง ไอ้นั่นแบบอะไรวะ เจอแล้วแล้วก็เข็มทิศ ไหนว่าเข็มทิศท่านผู้ชม <coughs> เข็มทิศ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  อยู่ไหนวะ อ๋อเดี๋ยวเราลองอย่างนี้กูลืมกูลืม มันจะดันมาด้วยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ใช่ใช่ อ่ะอย่างแรกว่าที่ผมจะรีวิวนี่คือ อันนี้เป็น ส่วนของมัน แล้วกูไม่ได้มาทำไมเนี่ยไม่รู้ น่ะคืออย่างนี้ถ้ากดไปอ่ะ วันนี้กูจะบอกพิกัดด้วยว่าเราอยู่ไหนถ้าผมทุบไปเป็นยังไงวะ โอ้จะเป็นไงวะ อ๋อผมจะไปปุ๊บมันกรรมก็จะเสียเลยนะ เฮ้ยอยากรู้อ่ะอยากรู้ทุกเรื่องนะกูเนี่ยถ้าวาง เฮ้ย ผิดผิด อ๋อ เฮ้ยก็ดีจริงจริงจริงแต่ผมวีซ่ามาเฉยโอเค อันแรกผ่านไป <coughs> ดูส่วนของการค้าพวกนี้ด้วยสวิตเซอร์ก็ใช้ได้แล้วนะ ก็คือเอาเดมาพีแฮกกับถ้าเรายิงกดเข้าไปก็ได้เป็น <coughs> ถ้าไรซ้อนเนี่ยไรซ้อนอะไรเงี้ย ทำได้ทำได้โอเค คืออันนี้เวอร์ชันนี้ผมชอบอย่างนึงคือถ้าบุกมือมันมันเจ๋งดีนะผมชอบ อืม เหมือนเดิม อัน อันนี้ผมก็ทำนี่แหละนะทำ ในเธออันนี้เป็นไฟเฉยไม่มีเก็บเป็ดติ๊กจื้อ อันนี้กดปุ๊บมันก็จะตุ่มอย่างนี้เข้าใจไหม <laughs> อันนี้คือใช้กับในเธอนะอันนี้ก็ นี่ผมลืมรีวิวไปใน snapshot ที่แล้วอ่ะ เออในในที่แล้วเขาว่าถ้าวางแล้วก็ เอา redstone มาต่อ <coughs> ขอรวมดิ redstone อยู่ไหนวะ ไหนตรงนี้ต้องเช้าค่อยรีวิวแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องนี้ไว้ด้านล่างคลิปในช่วงหนึ่งจุดหก จุดศูนย์นั่นแหละ ทำไมกับใส่เนี่ยต่อ redstone มาสิ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้ป่ะ อ่ะยิงตรง อันแรก ไปได้มาสามบล็อกนะ อ่ะถ้ายิงอันที่สองอ่ะ บีไกลอยู่ แล้วยิงอันแดงอ่ะ ตรงกลางเลยตรงกลางเลย ว่าเอ้ยโอ้โหไกลอยู่นะไกลอยู่นะเดี๋ยวกูรู้เท่าไหร่ ไม่ <coughs> ค่อยสบายช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ อ่า นี่จะเป็นโซ่นะฮะอันนี้ก็เกี่ยวกับโกสโต ก็มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน Nether ต่อเลยดีกว่า <coughs> มาเดี๋ยวผมให้ก่อนให้ก่อน อันนี้มันไป เจอได้พบใน Nether แต่ผมรู้อ่ะ มันมีพิธีครับด้วยมาอ่านผมรู้พิธีครับนะอะไรก็รู้ <coughs> กูจะตายก็วันนี้แหละกูไอเนี่ย ใช้เหล็กแล้วก็ไอรอนนักเก็ตนะโอเค อย่างแรกให้มามาอีกสองอันอืม เรื่องกลางนะประเทศนี้ยังไม่เพิ่มมาแต่ของ บี ซี เพิ่มมาแล้วครับ แค่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับโอเคแต่ตอนแพ้ที่ผมพาไปดู เดี๋ยวหาอ่ะ ที่มันโผล่มาบนพื้นดินอ่ะไอ Nether ส่วนส่วนส่วนใหญ่จะดูข้างล่างนะแต่หาง่ายเขาว่าหาง่าย เดี๋ยวบินหาเลย เอาเฮ้ยจากเฉยขึ้นมาเฉย ขึ้นมาไม่ไม่กี่ที่สองที่นะมึง อันนี้ของภาษาแอน้ำอ่ะก็ไม่เกี่ยวนะโอเค นี่เขาว่ามันไม่ติดอยู่ใต้น้ำนะเออเขาบอก นี่เจอกล่องเฉยเลย เจอกล่องด้วยเลย อืม มีดาวตัวเดิมตามเคยชื่อเมป้งเลย ไม่อยากให้มันผมอยากผมขอบอกอย่างนั้นว่าเวอร์ชันเนี้ย ช่างแม่งเลยกูเดินผมได้มาแป๊บนึง เออไม่ได้เวอร์ชันนี้มันเจอแบบประสงค์ประสาทเจออะไรง่ายอย่างเวอร์ชันนี้ ขอแบบมันแบบเด่นดิ นี่อะไรเม็ดแปะใช่ปะเอ้ย มันอะไรจังวะ ตีไม่หมด นี่ฟรีตีทำจริงดีไหมไม่ฟรีตี นี่ทงมาด้วยเลย ธงไม่โคตรสวยคุณผู้ชม <coughs> เดี๋ยวผมมีแบบอะไรเล่นผมก็จะเล่นให้ให้แล้วกันนะ ออกสีเหลี่ยมมานี่ รีวิวเยอะไปแล้วกูเนี่ย กูนี่กูกูนี่เลยเยอะไปแล้วเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวคนด่ากูอีกเฮียเฮ้ยพี่เมื่อไหร่มึงเมื่อเมื่อไหร่มึงจะเล่นวะ อ่ะเดี๋ยวไปคือไป Nether จริงๆนะกันนะ เดี๋ยว Nether ขอตัดตอนเพราะว่ามัน นานมากมากโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู ภาษาหมดแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวใต้ใต้คลิปใต้คลิปอ่ะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูตอนใต้คลิปเลยนะอ่ะใต้คลิป ท้ายคลิปท้ายคลิปไม่ใช่ใต้คลิปท้ายคลิป โอเคครับ ก็ไปเดี๋ยวตัดต่อมาต่อมา โอเคครับมาแล้วครับนี่ผมอยู่น่าจะไบโอม ไบโอมเหรอวะ กริมสันป่าวะใช่ป่าวะ นี่โอมเหรอวะ อ๋อนี่ว่ะนี่กริมสัน บินดิเฮ้ยโอเค อย่างแรกที่ผมมีขึ้นมามาคือเถาวัลย์ ในความในความในความจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย ในความจริงผมจะติดกับต้นไม้นะต้นไม้หวานนะ อ่าแล้วก็มีเสียงพิมพ์เข้ามาใหม่ด้วยนะแต่ผม เปิดดูด้วยกันนะนี่จะเปิด <coughs> สิ่งที่เพิ่มเข้ามาโอ้โห อ่าเกือบลืมเกือบลืมเห็น เห็นโซแซนแล้วไหม ติดใจติดใจมา อย่างแรกมาผมจะมานี่คือมีโซสปีดแล้วนั่นเอง อ่าก็จะมีนะเอาใช้ก่อน <coughs> เหลือมาสามคู่เลยเอานั่นมา เอ็นวิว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  เอาเวลี่เลยกันง่ายดิ โอเคมาตีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวนึงด้วยอ่ะเป็นม็อบตัวใหม่ soul sand สองนี่นะโอเค soul sand หนึ่ง soul speed ไม่ใช่ soul sand ผิด พูดผิดได้ยังไงฮะ โอเค โอเค speed หนึ่งนี่ speed หนึ่งนะอ่ะ เฮ้ยเวลาวาง soul sand มีเสียงใหม่นะโซผมไม่เอาโซ <coughs> โซซอยโซซอย โอ้ย เดี๋ยวนะแล้วมีเอฟเฟกต์ไหมอย่างแรกอ่ะ เดิน นี่ใส่โซนหนึ่งนะโอเคถ้าผมไม่ใส่เป็นไง พี่ผมไม่ใส่นี่นี่คือแล้วผมไม่ใส่ครับ ก็ปกตินะ ไม่ใส่ soul speed สองด้วยมั้ย โซสปีดสามได้ไหมง่ายดิ อุ้ยเฮียสปีดสามก็ไปเกินไปเกิน ลงไปเลยมาก แมวไปโอนี้ก็เกี่ยวกับการเกิดของอินเดอร์แมน นะตัวใหม่ด้วยกันมาเดี๋ยวกูหา ผมหาไปก่อนนะ นี่จะเป็นของสร้างเอเธอร์นะนี่เนี่ยไม่คือสร้างเอเธอร์นะ ในในชีวิตจริงอ่ะเออนี่เจอแล้วครับตัวใหม่ มันชื่อว่าตัวอะไรวะ อันนี้ครับต้องอยู่ในลาวานะ บุ๊ท โอ้ชนทุกที่เลยนี่ทำไมครับมันคือ ปลายามานั่นตัวใหม่นั่นเองอ่ะ นะโอเค ไม่ดีครับเรียกว่าอะไรวะ ว่า Thing of Austin ใช่บอกว่าไม่ถูก อ่านไปขอแพ้นั่นคือใช้ <coughs> อ๋อไปตกปลา ตายกูตายไปนี่แหละคือแล้วต่อไปคือ ไม่รู้ นั่นนะครับนั่นนะครับมันจะค้าไม่ได้ก่อน ปกติครับได้นะของบีซีของบีซีครับได้นะเออ พอมันดีเพิ่มบูทก็อ่าแล้วก็มีบล็อกโกใหม่ด้วยอ่ะ โอ้แหลกว่ะกู ลง ขีดมีบล็อกโกใหม่ด้วยนะโอเค ก็เป็นเนี่ยไม่มีแร่ว่ะ มีแร่นี่เพิ่มเข้ามานะ ก็เลยนี้ด้วยไม่ใช่แร่มันคืออะไรไม่รู้ อืม ไอ้บล็อกหน้าหายไปแล้ววะ นี่อันนี้คือเขาว่าเป็นจุด save point นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำ อืม อันนี้ก็จุดอันนี้คือที่ save point นะอ่า วางไป เขาว่าใส่ให้ใส่ glowstone เข้าไปว่าใส่ glowstone ทองไม่รู้ ไม่รู้ใส่ glowstone หรือทองไม่รู้นะโอเคผมไม่รู้จริงต้องขออภัยนะครับ ลองทองดิ บอก glowstone ให้ได้ไหม มาเอามาหมดแต่กูเอามาหมดเลย กดตัวอ้าว เฉยคือกด กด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 ไงวะ เดี๋ยวเรา save point ไงวะ หรืออยู่ใน game mode กันวะ อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วของไม่ตกนะ โอ้ผิด game mode ศูนย์ save point ยังไงอ่ะท่านผู้ชม ใครรู้ช่วยบอกมาหน่อยนะผม save save point เป็นอ่ะ เออช่างแม่ง save point เป็นก็ช่างแม่ง ก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่ผมเห็นมา ที่เหลือก็มีแค่ปราสาทผักพังนะผมพาไปดูท้ายคลิปแล้วกันนะ โอเคถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ยังไม่จบมาบ๊ายบายเจอกันครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่เลยครับทั้งหมดที่ปราสาทผักพังเลยนะโอเค นี่ผมเห็นอะไรไหมนี่นี่คือ อันนี้เป็นนี่ครับของ มิสิกเกิร์นะโอเคถ้าเป็นซับบี้ขี่มันอยู่ นี่ใช่ไหมครับมีมี saddle ด้วยไหมครับ อ่ะไปไหนอ่ะคลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวพาไปดู ช่องช่องพี่คนนึงกันนะครับโอเค ให้ดูว่าเขาคราฟกันยังไงอะไรอย่างงี้นะครับโอเค ไปหยุดคลิปไปเลย โอเคครับต้องขอขอบคุณ ช่องช่องพี่จากสตีฟคุงด้วยแล้วกันช่องนี้นะช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะว่ากดติดตามเขาได้ครับโอเค <coughs> เดี๋ยวคนมองไม่ชัดนะผมปัดอ่ะ ถ้าติดลิขสิทธิ์ต้องขออภัยนะโอเคต้องขอขอบคุณช่องพี่เขาได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะโอเค นี่คือปราสาทผักพันนะโอเคที่เพิ่งเข้ามานะอ่ะแต่หาไม่เจอจบปะอ่ะโอเค เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ อ่ะอันนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นส่วนของเนี่ยคนแบบอยู่นี้นะอ่ะก็เจอกันนี้แหละก็นะ ก็ค่อยดูนี่ เดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์เลย อันนี้นี่นี่นี่ <coughs> อันนี้คือเป็นภาษานะอะไรเนี่ย คือมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นคือเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคือเจออย่างนี้ อ่าผม ดูดูลิขสิทธิ์ อ่านี่ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคือจะเปิดก็เกิดอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเค โอเคคือดูดูดูลิขสิทธิ์นะฮะ อ่า ไหนวะ อันนี้นี่คือทั้งหมดที่ ที่ภาษาที่จะสปอนเกิดคือ <coughs> อย่างนี้นะคืออย่างนี้เลย เอาค้างเฉยเลยเน็ตกูเน็ตกูก็ปกมาเกินไปมาก อ่าเน็ตผมก็ปก แบบนั้นขอขอบคุณช่องสตีฟคุงใช่ป่าวะสตีฟคุงสตีฟเว่นนั่นแหละอ่ะ ได้ไหมนะครับผู้ชม โอเคครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะมันคือมันจะล้มอะไรอย่างนี้นะอ่ะแล้วก็ในตั้งก็มีน้องๆอ่ะก็ให้ดูเสียเสียงเขาไม่มีนะเพราะผมใส่หูฟังอยู่นะอ่ะ อันนี้ก็ <coughs> ให้ดูให้ดูคร่าวๆกันนะอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนี่ใหญ่เกินไปนะอันนี้โอเคถ้าไม่ถ้าไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันครับบ๊ายบาย
ส่วนลิงก์ดาวน์โหลด map เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรง description.